น้องทิชาครับ อุตานนะครับครับ นะครับสมาร์ทโฟนของทุกท่านอยู่ในมือแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมทำบุญกับโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ด้วยกันในวันนี้นะครับคุณหมอเพื่อนครับขอเชิญบนเวทีด้วยครับ ครับ เชิญเลยครับ ทุกท่านยืนครับทุกท่านยืนขึ้นเลยนะครับครับบนเวทีนะครับเราจะได้เป็นภาพของความประทับใจนะครับที่ทุกๆคนจะร่วมกดนะครับช่างภาพพร้อมนะครับทุกคน สมาร์ทโฟนอยู่ในมือนะครับสื่อมวลชนครับ ถ้าทุกท่านพร้อมแล้วนะครับเราจะมาร่วมกดประเดิมพร้อมๆกันนะครับ พร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับกดตามที่ผมได้กล่าวตัวเลขนะครับแล้วก็กดค้างไว้ก่อนนะครับเราจะกดส่งสัญญาณพร้อมๆกันเพื่อเป็นการประเดิมนะครับเริ่มเลยนะครับดอกจันครับ เก้า สี่ แปด ดอกจัน สี่ แปด สี่ แปด ดอกจัน หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ สี่เหลี่ยมครับค้างไว้ตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อให้เป็นตัวเลขที่สวยงามนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะกดส่งพร้อมๆกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านคามือถือไว้อย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ นะครับสื่อมวลชนด้านหลังพร้อมนะครับ นะครับน้องเจมส์กำลังทำโลโก้ประจำโครงการนะครับก็คือการใช้มือขวานะครับชี้ไปที่หัวใจทางด้านซ้ายนะครับเป็นสัญลักษณ์ประจำโครงการนะครับ ครับท่านผู้อำนวยการครับเชิญครับทุกๆคนนะครับ ครับ พร้อมแล้วนะครับผมจะเคาน์ดาวน์นะครับถ้าเคาน์ดาวน์นับถึงเมื่อไหร่แล้วก็กดส่งพร้อมๆกันนะครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่งกดส่งครับ ครับ บุญกุศลที่ทุกท่านได้ร่วมกันทำในวันนี้นะครับก็ขอให้ส่งผลให้บุพการีนะครับผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ไม่ต้องมาใช้บริการ